สวัสดีครับไทยอุดรถึงไหน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซาลีน่า
เดี๋ยวคุยกันก่อนถึงไหน
ถึงสกลนคร
หนูนาด้วยนะคะ
อันนี้เป็นลานจอดของค่อยแล้วทีนี้หลังจากที่รอพวกเจ้าทั้งวัน
และ คืออะไรเรามาซื้ออะไร
เดี๋ยวไปดูกันสิ
ไปดูกันสิไป
โกกิอยู่กับดีเดย์ค่
โอ้ย
จ้า
ะ
กุกกี้กันดีๆ
คุยอยู่กันดีๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ลงมาลงมาได้มา
ไป
ที่นานๆนะ
ลงกับลงให้แล้ว
เราจะไปซื้อสแตมป์บ้าง
โอ้ ผู้ใดจะเอาอีหยัง
ไปแล้ว
โอ้ยเขาจะเอาอีหยังกันวะนา
จ้าเหรอลอนดอนมิวสิก
ป๊า FC เขามีห้องน้ำด้วย เขามาเฮ็ดยางกันค่อยซื้อต้นไม้ หัว
กู้ง่ายไม่เช็ค
ฮะ
ทะเบียนชนิดฝากโอนลอย
เอาไหมนะ นี่เขา ร้านปิด แล้วเจ้าดูเฮ็ดหยังกัน เอ้ย หุย สวัสดีคุณ มานี่
นี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกมาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูซื้ออะไรลูกหนูชื่ออะไรหนูมาซื้ออะไรหนูเฝ้าร้านเหรอลูก เฝ้าร้านเหรอลูก
มีตัว3,990
น่ารักไหม
ไม่ดีไหม เป็นไม้หน้าครับราคาแบบนี้คุ้มมาก
เร็วๆเข้ามา อ๋อกัดแม่
ไม่ใช่ต้องซื้อตรงไหน ไปหลังบ้านซื้อสองอันเจาะใส่ฟ้านั้นอะไรกับแขวน กีตาร์นะแขวน
ที่ใส่กีตาร์ไทยอุดรซื้ออะไร
ซื้อกีตาร์ซี
ซื้อกีตาร์สิ
ซื้อเครื่องดนตรีของค่อย
แต่พี่อะไรพี่ เดี๋ยวจะเลือกให้พี่เพชรเนี่ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ฮะ เดี๋ยว
ตรงนี้
ใส่นี่ให้ค่อยดูก่อน
นี่
นี่
แสงเขา
ฮะใส่ของเรา
เราจะว่าเนาะ
อ๋อกด
นี่ตู้
นี่แหละนี่แหละ
ตู้อะไรเนี่ย
โอ้โห
แอม
อ๋อเจ้าของร้านอยู่ไส
ก็จะเอาของอยู่
เอา เรามาร้านคนไม่มีเจ้าของ
เจ้าของร้านอยู่ไส
สายกีตาร์ได้
นี่ เปิด
ทิ้งอย่างนี้เลย
ฮะพินก็มี พินก็มี ฮะพินก็มี เออ เร็วเร็วเซิร์งหน่อยเร็วเร็วเร็วเซิร์งรอบนึงเดี๋ยวจะให้เร็วค่าแรง เออ เซิร์งรอบนึง
โอ้แมว
จะเป็นทรงนี้ครับ
ว้าว
โอ้
สีงามเลย เป็นไม้หน้า
นี่สีเดียวมั้ง
มีสีเดียวครับไม้หน้าเป็นท็อปสนุก
จ้ะ เนอะสวยด้วยเท่าไหร่คะเนี่ยพี่
งามมาก 3,590ตามสายรองได้ครับ
ตั้งสายได้
ได้
สวยไหม
ไอแอมในตู้เท่าไหร่ครับ
แอมเริ่มที่1,200
1,800 ตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่
เอา
ตัวไหนครับ ถ้าตัว
ขอโทษ
ตัวนี้จะเป็นตู้เบสครับ
ตู้เนี่ย
ตู้นั้นก็เบสครับ
โอเค ประมาณนี้นะ
ความสุขของไทยอุดร
3,200
ตัวนี้ก็เหมือนกันมันปะ
ตัวนั้น4,500เป็นแอมอะคูสติกต่อไม่ได้ครับ
ลองดูเสียง
ตังในกระเป๋ามีจักบาท ถามตังในกระเป๋าคุณก่อนที่เสี่ยงเมียไว้อะ นารู้ไหมความลับเมื่อเช้าคืออะไร รู้ไหมไทยอุดรซ่อนตังไว้เท่าไหร่
ได้ปะ
1 ปีไทยอุดรซ่อนตังไว้ 7,000 กว่าบาท
เอาสรุป
7,000เลยเหรอ
ไม่ใช่ มันมีมากกว่านั้นที่ไม่ให้ FC เห็น
โอ้ไอ้เสียงนั่นหรอ
มีแค่นั้นแหละ
ไอ้คือเป็นคนนิสัยซี่ เบียร์มันเคยเสียเงินเมียเนี่ย
เสียเงินเพื่ออะไรรู้ไหมนะ
จริงเหรอ
ใช่ เสียเงินเพื่อซื้อสิ่งเนี้ย
โอ้โหใจรักเนี่ยเหมือนเบียร์ซื้อเครื่องเสียงอ่ะพี่
แม่นปะล่ะ
ใช่เบียร์หมดเยอะกว่านี้นะเครื่องเสียงนะ
บอกกันดีๆก็ได้ไม่ต้องเสี่ยง
แล้วเบียร์ก็แอบซื้อได้เครื่องเสียงนะ
บอก
ส่งถึงบ้านเลยกูจิ้วงงเลย
เหรอ เขาชอบกันเนี่ยเดี๋ยว
ใช่ชอบ
เฮ้ยเบียร์โอ้มันเดินอยู่
ยังไม่ได้ set up นะครับ
อ่ะเบียร์ลอง
ตัวมาโอ้ตั้งสายเขาตั้งนี่หนึ่งได้เนาะ
ตรงนั้นก็ตั้งได้ครับ
โอ้ย จับแต่ว่าไงได้ไหม
นั่งรอได้ครับ ยังไม่ได้ set up นะครับ set up อีกสักหน่อยก็จะได้
เอา อะไรเนี่ย นั่งเก้าอี้ไงทำไมเก้าอี้มันวิ่งหนีพี่นัทเนี่ย
เป็นแบบนี้
มันไม่อยากให้ค่อยนั่ง
อายอาจบ่ตื่นก็ได้
อืม
ลมหายใจ อายอาจหยุดไว้วันนี้ ถ้าที่ตื่นขึ้นมา บ่เห็นหน้าเจ้าอยู่ มองนี้
โอ้โห
เอาใหม่ใหม่โอ้ย
คุ้มเลย
คุ้ม
น้อง
เดี๋ยวหนูจะต่อพี่
ก็ฮู้ อยู่ว่าเธอ หมดหัก ยังบ่ตั้งหลัก ยังหักเจ้าเบิดหัวใจ ถ้าเธอสิไปเป็นอื่นแล้วมือสิตื่นน้องให้ ขอเวลาทำใจ จักหน่อยได้บ่
ว่าเสียงแรกมาเลย ได้ยังอีกอ่ะลองหนึ่ง
โอ้ยไทยอุดร
ครั้งนี้นี่
เบียร์รู้ไหมทำไมพี่
ไอ้รถได้เท่าไหร่ รถได้ปะ
สุดๆได้38ครับ
สามหาวะเนี่ย
35ไม่ได้จริงๆครับเพราะตัวนี้คุ้มมากแล้วครับเพราะว่าราคานี้มา
35ก็พอเดี๋ยวซื้ออย่างอื่นด้วย
ไอ้ลองเสียบตู้ได้ปะ
ลองได้ครับลองได้
ตู้เท่าไหร่ครับ
ลองเสียบตู้
ต้องใส่ถ่านมา
ตัวนี้มีถ่านในตัว
แต่งามเลย
ฐานในตัว
งามมากเลย
นี่เป็นอะไรตัววะ
ต้องใส่ถ่านเลย
เขาบอกมีฐานในตัว
เดี๋ยวลองได้เลยครับฝั่งนี้เลย
เบียร์ลองใหม่
เอา
ไปลองทางโน้น
แย่อยากเข้าห้องน้ำเปิด จิ้งจอง
ฮะ เป็นไร
เปิดจิ้งจอง
ปวดชิงช่อง
ห้องน้ำฝั่งนี้เลยครับผมตรง
เปิดไฟ
เดี๋ยวสิจะใส่ไงวางไว้
เดี๋ยวลองไม่ได้
ซ้ายกัน
น่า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 อย่าใจเย็น เอา
จะเป็น
ไหนตีฉาบให้ดูหน่อยดิ
จะมีถ้าเป็นขาใหญ่เลย890
โอ้ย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 เพลงอียัง
ที่มันตัว กินตัวละ5แต่พวกนี้จะเป็นตัวโชว์หมดเลยเพราะว่ามันติดเป็ดมันเล่นไม่ได้เลย
พี่หนูขอตัวที่นอนอยู่ได้ไหมนู่นน่ะ นู่นน่ะ
อ๋อแมว
เหมียว
ตัวนั้นเดี๋ยวให้ฟรีพร้อมอาหารเลย
จริงหรือเปล่า หนูอุ้มกลับบ้านเด้ออย่ามาท้าหนูเด้อน่ะนะ
เอาให้แมวฟรี
อันนี้
ให้แมวฟรีพร้อมอาหารกลับบ้าน
จัดไป
เอาบ่กล้าบ่
ติดครับผมนะโอ้โห
ตัวนั้น ตัวนี้ผมก็ได้มาฟรีครับ
เนาะเจ้าไอ้เขาบอกว่าแถมแมวฟรีข้างหลังเจ้าอ่ะ เอาไหมไอ้ พี่เพชรไม่สนใจค่อย
พี่นัท
ฮะ
น้องชอบรองเท้าคุณน้อยๆเนี่ย
อย่างนี้
โอ้ลูกสาวเขาเนี่ย
น่ารักอ่ะ
เฮียลูกสาวหรือลูกชาย
นี่กล้อง
ลูกชายมอนสิ
นี่เพชรมันซื้อกล้องมานี่นี่
กล้องนี่บ่ เอาทีละอย่างเหอะเอาทีละอย่างเหอะ
อันนี้หน้าตู้ยังไม่ได้ปรับเลยนะครับ
อืม
ปรับกลางไว้หมดเลย ตัวนี้ก็ปรับกลางไว้หมดเลยปรับได้เลยนะครับหน้าตู้
ไอ้พวกนี้มันคือปรับเป็นเส้นมัน เส้นแต่ละเส้น
ใช่ครับอันนี้ผมเปิดแฟลตแล้วก็คือ มาตรฐานก็คือกลางกลางแฟลตหมดเลย อยากเพิ่มเบสก็เพิ่มได้ครับ
ถ้ามันแหลมมาแล้ว
แหลมก็
เดี๋ยวเรามีลองสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะคะ
ปรับใน
สวัสดีค่ะ
กีตาร์ก็ได้ครับก็จะมีเบสแล้วก็แหลมให้
นี่เบียร์เบียร์
ได้
เบียร์ ไอ้อันนี้ซ้ายอย่างนั้น
สายมาจากโรงงานครับผมก็ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไร
ธรรมดา
แต่ว่าเดี๋ยว set up ตัวนี้ให้
ตัวนั้นสามปัญหา
3,500ไม่ได้
36
ได้38ครับพร้อมกระเป๋าแล้วก็ปิก
อ๋อ
คาโป้แถม
พี่ พร้อมสาย
ลองอันนี้ให้ดูหน่อย
พร้อมสาย
ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นนี้ที่ย่อส่วนลงมาจะลองเสียงได้ครับ
อ๋อ
เอาอีหลีสิไทยอุดร เอาอีหลีสิ
เอา
ออกตังค์เองเด้
ความสุขของค่อย
ฝากดูแลตัวเล็กในท้องพี่นัทด้วยเด้อ
ท้อง3 ปีแล้ว
ท้อง3 ปี
ไม่มีเท่าไหร่หรอก
ตัวนี้4,500
ป๊าดที่โถ
ที่พังไว้เหรอ รวมมันกี่ตัน เออเยอะไหม
เช็คราคาให้อีกที
เตรียม
อันนี้เสียบไม้ได้ครับ
อ่ะจบคลิปให้หน่อย คุณมาทำอะไร
วันนี้เรามา ทำความฝันของเรา เข้าไปก็ดูคลิปให้หน่อยเด้อเพื่อเป็นค่ากระเบื้องค่า อุปกรณ์ในการทำคอนเทนต์ของเราเด้อ
ครับ ครับอ่ะ stop ให้หน่อย